สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับติดตามพบกับรายการตำรวจอินดี้ได้เป็นประจำทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ตั้งแต่เวลา บ่ายโมงครึ่ง ถึงบ่าย 2 โมงทางช่อง POLICETV แห่งนี้สำหรับวันนี้เรามีเรื่องราวดีๆที่จะนำมาเสนอกันนั้นเป็นเรื่องอะไรขอเชิญติดตามตัวอย่างของรายการได้เลยครับ เพราะคนเรานั้นเลือกเกิดไม่ได้แต่เลือกที่จะดำเนินชีวิตได้ครับแล้วถ้าเกิดว่าเขาอยู่ในถิ่นทุรกันดารที่ไกลเพียงใดแต่ถ้าหากว่ามีพระบารมีปกเกล้าปกกระหม่อมเสด็จพระราชดำเนินมาในพื้นที่แห่งนั้นภายในพื้นที่ก็จะเต็มไปด้วยความสุขความอุดมสมบูรณ์และก็รอยยิ้มครับ และนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของที่ที่หนึ่งครับที่เด็กนักเรียนนั้นได้มีการเรียนรู้กับครูตำรวจตระเวนชายแดนเด็กๆเหล่านั้นเนี่ยนะครับจะเป็นโอกาสอย่างไรแล้วก็จะมีโอกาสในการที่จะเจริญเติบโตก้าวหน้ามาได้อย่างไรขอเชิญติดตามกันเลยครับ
ทุกคนเกิดมาล้วนมีความฝันและแรงบันดาลใจ ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราลืมตาดูโลกมาเห็นและประสบในวัยเด็ก จึงทำให้เราคิดว่าโตขึ้นเราอยากจะเป็นอะไร ประกอบกับสิ่งแวดล้อมภูมิลำเนาในพื้นที่เกิดที่เราเลือกเกิดไม่ได้ แต่สุดท้ายแล้วทุกคนเชื่อว่าแม้เราจะเลือกเกิดไม่ได้ แต่เราก็เลือกที่จะเป็นได้ เฉกเช่นกับพวกเขา เด็กๆที่เกิดและอาศัยอยู่ในถิ่นทุรกันดารตามริมชายแดนต่างๆในแต่ละจังหวัดของประเทศไทย ที่พวกเขาโตขึ้นมาก็เริ่มร่ำเรียนหาวิชาความรู้ และพวกเขาก็ได้พบเจอกับครูในเครื่องแบบของตำรวจตระเวนชายแดนค่ะ เพราะภาพความทรงจำที่เห็นคนสอนหนังสือใส่เครื่องแบบที่ไม่เหมือนใคร ประกอบกับในพื้นที่บ้านเกิดของตนเองขาดแคลนครู เพราะอยู่ในถิ่นทุรกันดารนั้น ก็ได้ฝังใจติดตามมาตั้งแต่เด็ก พวกเขาจึงเกิดความมุ่งมั่นในการที่จะหาทางกลับมาพัฒนาบ้านเกิด ด้วยหัวใจและอุดมการณ์อันแรงกล้า อุดมการณ์ที่มีอยู่นั้นเป็นแรงผลักดันให้พวกเขาขวนขวายหาความรู้และตามหาความฝันที่ดูแล้วช่างห่างไกลเหลือเกิน จนเมื่อวันหนึ่ง โอกาสนั้นได้มาพร้อมกับความตื้นตันปิติในดวงใจของพวกเขาที่จะจดจำไม่มีลืมเลือนไปตลอดชีวิต เมื่อพระบารมีปกเกล้าปกกระหม่อม จากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ครั้งเมื่อเสด็จทรงเยี่ยมโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน ที่กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 14 ทรงมีพระราชกระแสรับสั่งกับพลตำรวจโทคำรณ ลียวนิชผู้บัญชาการกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนในสมัยนั้น ด้วยพระเมตตาและห่วงใยในศิษย์เก่าเรียนจบจากโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน ว่าพวกเขาจะไปอยู่ที่ไหน ทำอะไร น่าจะติดตามให้ความช่วยเหลือถ้ามีปัญหา จนกระทั่งกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน จึงได้จัดทำโครงการผลิตครูโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน หรือโครงการครูครุทายาทขึ้น เพื่อเสนอหลักการอนุมัติจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เนื่องจากกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน ได้สนองงานโครงการพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน ได้ผลในระดับหนึ่งแต่ยังไม่ครบวงจร โดยเฉพาะโครงการนักเรียนในพระราชานุเคราะห์ เมื่อสำเร็จการศึกษาแล้วไม่มีงานรองรับ และมีปัญหาการละทิ้งภูมิลำเนาเดิม ต่อมาเมื่อวันที่ 23 กันยายน พุทธศักราช 2540 สำนักงานตำรวจแห่งชาติจึงอนุมัติให้กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนผลิตครูโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนขึ้นเพื่อสนองงานโครงการตามพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเพื่อแก้ไขปัญหาการขาดแคลนบุคลากรที่ทำหน้าที่ครูโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนโดยให้กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนรับสมัครสอบคัดเลือกศิษย์เก่าจากโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนที่สำเร็จการศึกษาในชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ขึ้นไปทั้งชายและหญิงเข้ารับราชการเป็นตำรวจตระเวนชายแดนทำหน้าที่ครูในโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนในพื้นที่ที่สำเร็จการศึกษาหรือภูมิลำเนาเดิม โดยพิจารณาตามความเหมาะสมจึงทำให้ความฝันของพวกเขาเริ่มมองเห็นแสงสว่างของการกลับมาพัฒนาบ้านเกิดและที่สำคัญเป็นการตอบแทนพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้นและผืนแผ่นดินที่เกิด ความมุ่งมั่นความตั้งใจและอุดมการณ์ที่ยิ่งใหญ่ในความฝันที่พวกเขาเลือกและอยากจะเป็นยังคงดำเนินต่อไป แต่พวกเขาก็ไม่เคยหวั่นเกรงเพราะพวกเขารู้ว่าการฝึกครั้งนี้เป็นอย่างไรทุกครั้งที่เจอในวันข้างหน้าก็ไม่อาจที่จะคาดเดาได้
การฝึกก็คือเริ่มจากหลักสูตรของกปครับผม
อืม
เริ่มแรกก็คือเกี่ยวกับการ ปรับตัวมาเป็นตำรวจเงี้ยครับผมแล้วก็เพื่อ ให้เป็นตำรวจแล้วก็มาหลักสูตรนี้ก็คือเป็นหลักสูตรตำรวจตระเวนชายแดนครับผม
เหนื่อยไหมคะฝึกมา
ก็ เตรียมครูเขาก็มีขั้นตอนในการฝึกครับผมก็คือปรับร่างกายของนักเรียน ทุกคนให้แบบเข้าสู่ สภาวะที่แบบรับได้ครับผมก็คือมีแผนฝึกการฝึกครับผม
ในการฝึกคือช่วงแรกๆก็จะมีรู้สึกท้อบ้างครับแต่ว่าพอฝึกไปนานๆแล้วมันรู้สึกว่า ก็มันเป็นส่วนหนึ่งที่เราต้องทำเป็นประจำวันอยู่แล้วครับ แล้วก็พอฝึกไปนานๆจะรู้สึกว่าร่างกายมันก็พอเข้าที่แล้วมันก็โอเคแล้วครับ
ณจุดนี้ก็คิดว่าร่างกายพร้อมแล้วค่ะ ตอนมาแรก ๆก็มีเหนื่อย มีท้อมองหน้าเพื่อนๆ เห็นเพื่อน เพื่อนทำได้เราก็ต้องทำได้ค่ะ แล้วเราเลือกที่จะมาอยู่ที่นี่แล้ว ยังไงก็ ต้องทำให้เต็มที่แล้วก็ต้องทำให้ได้ค่ะ
มันแตกต่างกันที่ว่า เรามาฝึกเนี่ยเราจะมีทักษะในการดำรงชีวิต ในการ กินอยู่นอน ทำยังไงก็ได้แบบคือว่ามาฝึกเนี่ยเราออกไปปุ๊บเนี่ยเราสามารถอยู่ที่ไหนก็ได้ หาข้าวกินเองได้อยู่ในป่าเองได้เดินป่าเองได้ ไปไหนก็อยู่ได้
ชีวิตของ10ตำรวจตรีในการฝึกหลักสูตรของการเป็นครูตชด.ยังคงดำเนินต่อไปเรื่อยๆตามหลักสูตรค่ะ แม้ว่าตอนนี้จะเป็นช่วงเริ่มต้นของการฝึกแล้วก็ตาม
อยู่ที่เดิม ให้จับขึ้นมาคนถนัดขวา ให้เอากระเดื่องนิรภัยเข้ามันอยู่ในอุ้งมือนะครับ นี่ใช้เพื่อความปลอดภัยในการฝึก นะ ตามจริงเนี่ยกว้างเขาจับแบบไหนก็ได้
กำบัง ระเบิดเข้าที่กำบัง ระเบิดเข้าที่กำบัง
วันนี้พานักเรียนมาฝึกนะครับ ซึ่งเป็นฝึกเกี่ยวกับวิชาระเบิดนะครับ ระเบิดก็จะแยกออกเป็นระเบิดลูกระเบิดขว้าง ระเบิดทำลาย ทุ่นระเบิดกับระเบิดแสวงเครื่อง ซึ่ง ตามหลักสูตรตามแถลงหลักสูตรให้กับผู้รับการฝึกตำรวจตระเวนชายแดนระดับพื้นฐาน ซึ่งจะออกไปทำงานตามชายแดนนะครับ ตามแนวชายแดนระหว่างประเทศ จะมีทั่วประเทศเลยนะครับ ที่อยู่ที่เนี่ย มีมาทั่วทุกภาคเลย เหนือกลางใต้ออกตกมีหมดเลยครับ ครับวันนี้ข้อควรระวังก็คือเราทำการฝึกให้นักเรียนก่อน ให้รู้ว่าการขว้างทำยังไงให้ ผู้ขว้างผู้รับการฝึกนี้ปลอดภัย เราจะต้องทำการฝึกก่อนครับ เพราะว่าถ้านำไปใช้จริงแล้ว เราจะรู้ว่าเราขว้างแล้วเราได้ฝึกแล้ว ผ่านการฝึกแล้ว ถึงจะไปใช้จริงครับ
การเดินทางตามรอยความฝันของ10ตำรวจที่จะมาพร้อมหน้าที่ครูตำรวจตระเวนชายแดนนั้นจำเป็นจะต้องเรียนรู้ทุกอย่าง เพราะตำรวจตระเวนชายแดนต้องทำหน้าที่รบเมื่อมีเหตุจำเป็น และเป็นมิตรดูแลชาวบ้านประหนึ่งครอบครัว เพราะฉะนั้นการเรียนการสอนการอบรมบ่มเพาะ จึงจำเป็นอย่างมากที่พวกเขาจะต้องเรียนรู้และต้องยึดมั่นไปตลอด
เบื้องต้น ก่อนที่มาเป็นวันนี้ เด็กจะต้อง มีการพัฒนา บุคลิกภาพร่างกาย โดยการฝึกของครูฝึก ตลอดจน ให้ความรู้ ทั้งด้านทักษะวิชาชีพตำรวจ ตลอดจนยุทธวิธีตำรวจ โดยเฉพาะการ มีส่วนร่วมใน การทำงาน ถวายความปลอดภัยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่เสด็จพระราชดำเนินมาในพื้นที่ตลอดจน ไป สนับสนุนการจู่โจมตรวจค้นเรือนจำ ทุกสิ่งทุกอย่างดำเนินการไป ได้เป็นอย่างดีครับ
ครับผมใช่ครับอันนี้คือในส่วนของ หลังจากที่เขาเรียนกอปในเรื่องของกฎหมาย เบื้องต้น ในเรื่องของประมวลระเบียบตำรวจเกี่ยวกับคดีไม่เกี่ยวคดีเพราะว่าเขาเป็นหลักสูตรเร่งรัด3 เดือน นะครับ หลังจากนั้นก็จะมาปรับพื้นฐานที่เห็นใส่เป็นชุดดำนะครับมีภาค3ภาคด้วยกันคือภาคทั่วไป ก็คือเรียนรู้ในเรื่องของแผนที่เข็มทิศ GPS นะครับแผนที่เข็มทิศ GPS แล้วก็ ภาคอาวุธที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้ก็คือเรียนภาคอาวุธนะครับและอีก5 วัน 7 วันข้างหน้านี่จะเป็นภาคยุทธวิธีจะเรียน3ภาคนี้ นะครับแล้วก็จะไปผนวกไปใช้ในภาคสนามทั้งหมด นะครับเสร็จแล้วก็คือเอาไปใช้ในชีวิตจริงทั้งหมดที่คุณไปใช้อยู่ในสนามที่ในสถานที่ทำงานของคุณคุณสามารถจับปืนได้คุณสามารถต่อกรกับฝ่าย ตรงข้ามได้จับปืนได้ยิงได้ นะผมมียุทธวิธีการเอาตัวรอดทุกอย่างใช้ได้หมด ครับผมจะเอาจากหน่วยฝึกตรงนี้ไปครับผม ให้ 100% ส่วนที่จะนำไปใช้ ขึ้นอยู่กับ ตัวผู้รับการฝึก
การดูแลก็ เป็นในลักษณะที่ เป็นลักษณะระหว่างครูกับนักเรียนเราก็ เวลาฝึกเราก็ฝึกจริงเวลาเล่นเราก็เล่นเราก็ต้องรู้สถานะว่าช่วงนี้เราจะเล่นช่วงนี้เราจะฝึก เราก็ ต้องสร้างระเบียบวินัยให้กับนักเรียน ถ้านักเรียนไม่มีระเบียบวินัยเดี๋ยวจบออกไปแล้วมันจะบังคับบัญชากันไม่ได้ ครับผม
การดูแล การเอาใจใส่ การบ่มเพาะนิสัย เพราะมีที่มาแตกต่างกัน เพื่อที่จะต้องหล่อหลอมรวมใจกันให้เป็นหนึ่งเดียวให้ได้ เป็นหน้าที่หลักของครูฝึกทุกท่าน ที่จะผ่านร้อนผ่านหนาว ผ่านประสบการณ์มากมายที่แข็งแกร่ง พร้อมที่จะถ่ายทอดทุกอย่างที่ได้รับมา เพราะครูแต่ละคนรู้ว่า ในแต่ละพื้นที่ที่พวกเขาอาศัยอยู่นั้น มีภูมิศาสตร์ที่แตกต่างกัน ในตอนฝึกก็ต้องฝึกด้วยกัน อยู่ดูแลกันในเรื่องของความสุขและความทุกข์ เพราะการฝึกเป็นการทำหน้าที่ครูตำรวจตระเวนชายแดนนั้น จะต้องมีความกดดันและห่างไกลบ้าน ตอนนี้เมื่อทำการฝึกมาระยะครึ่งทางที่อีกไม่กี่เดือน ก็จะต้องส่งต่อให้พวกเขาไปเรียนในวิชาครูต่อไปในอีกสถานที่หนึ่ง ความมั่นใจที่ได้สอนสั่งมา ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ทางผู้อบรมบ่มนิสัย สร้างความสามัคคีนี้จะทำได้ค่ะ
ส่วนหนึ่งจากการติดตามประเมินผลแล้ว เด็ก ที่ผ่านการฝึกอบรมจาก ที่นี่ เมื่อจบการศึกษาไป หลายคนประสบความสำเร็จในการศึกษาต่อใน ระดับสูงขึ้นไป แม้แต่ในโรงเรียนนายร้อยตำรวจ ก็มีอยู่หลายครั้งครับ
ส่วนมากก็ ดีเกือบทุกรุ่นนะ ทุกรุ่นก็มี การประพฤติปฏิบัติก็มี อาจจะมีออกนอกขอบเขตนิดหน่อยแต่เราก็ปรับเข้ามา ก็ไม่ถึงว่า จะแย่มาก เราสามารถปรับเขาได้
โครงการครุทายาทของศิษย์เก่าโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน นะครับโดยหลักเขาจะผ่านของตำรวจตระเวนชายแดนมาอยู่แล้วโดยธรรมชาติเขาจะมีหนึ่งระเบียบดูตรงไหนระเบียบดูตรง การแต่งกายเสื้อผ้าหน้าผมเขาจะมีอยู่แล้วโดยธรรมชาติของตัววินัยดูตรงไหนดูที่รู้จัก ผู้น้อยรู้จักผู้ใหญ่เพราะว่าพื้นฐานเข้ามาจากโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน เราแค่มาหนึ่งในเรื่องของกฎหมายในเรื่องของการประพฤติปฏิบัติระเบียบปฏิบัติประจำของเขาอาจจะแตกต่างจากที่เขาอยู่ที่บ้าน ความสะดวกสบายอาจจะไม่มีห้องน้ำห้องท่าการกินการอยู่การใช้ชีวิต และที่สำคัญก็คือ การมาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน นะครับร้อยพ่อพันแม่แน่นอนนะครับเหนือใต้อีสานออกตกประเพณีวัฒนธรรมย่อมแตกต่างกันแน่นอนเพราะฉะนั้นเราจะทำแบบไหนยังไงใช้จิตวิทยาแบบไหนที่จะ นำให้เขามาอยู่ร่วมกันให้มีความรักใคร่กลมเกลียวสามัคคีซึ่งกันและกัน นะครับอยู่ด้วยกันให้ได้ นะครับอาจจะมีผิดใจกันบ้างถูกใจกันบ้างไม่พอใจกันบ้างแต่ในฐานะที่เราเป็นครูเราจะต้องเข้าใจลูกศิษย์ นะครับในจุดนี้ นะครับในจุดนี้นะครับด้วยประสบการณ์ด้วยอะไรที่ต่างๆที่เราสั่งสมมานะครับอาจจะรู้อยู่คนนี้อาจจะไม่เป็นที่รักใคร่ของเพื่อนคนนี้อาจจะ ดีเกินไปเด่นกว่าเพื่อนเราจะทำยังไงให้เขามา จูนปรับเข้ามาหากันและอยู่ด้วยกันอย่างให้จบครบ กระบวนการตามหลักสูตรนะครับที่ฝึกนะครับตอนนี้ก็ในช่วงปรับพื้นฐานอีกหน่อยก็จะเข้าป่าฝึกภาคสนามนี่ยิ่งจะเห็นตับไตไส้พุงยิ่งจะเห็นใครเห็นแก่ตัวใคร จะทำกับข้าวใครจะนอนอย่างเดียวจะรอกินจะไม่จะเห็นตรงนั้น นะครับเราจะพยายามบ่มตรงนี้ให้เขารู้จักช่วยเหลือซึ่งกันและกันเอื้อเฟื้อซึ่งกันและกันครับผม
และนี่คือความมั่นใจ พร้อมกับกำลังใจที่ส่งต่อไปยังสิบตำรวจที่เป็นนักเรียนครูตำรวจตระเวนชายแดน ในการดูแลของครูฝึก เพราะครูฝึกต่างรู้ดีว่าคนที่เขาฝึกนั้น ฝึกไปเพื่อทำหน้าที่รับใช้ชาติ และทำหน้าที่ในการให้ความรู้ของนักเรียนในบ้านเกิดของพวกเขา เกิดชาติไหนก็ไม่เท่าเกิดชาติไทย เกิดที่ไหนก็ไม่เท่าเกิดแผ่นดินนี้ เกิดที่ใด ก็ไม่เท่าพื้นสยามปัตตภี เกิดที่นี่ยอมพลีเพื่อปวงประชา ชีวิตคนเราเลือกเกิดไม่ได้ แต่เลือกได้ที่จะทำหน้าที่นี้ อยากขึ้นชื่อคนรักชาติรักธรณี ตอบแทนคุณองค์กุมารีด้วยชีวา ตชด.ทำหน้าที่รับใช้ชาติ ยามรบเราไม่ขาด ยามสงบเราก็รักษา ทำหน้าที่พลเรือนที่ดี ตอบแทนคุณพระสุธา แม้ชีวาสิ้นก็ไม่สิ้นความภาคภูมิใจ การเดินทางของชีวิตที่จะตามหาความฝันจากวัยเด็กที่มองเห็นและสัมผัสกับครูตำรวจตระเวนชายแดนของพวกเขาได้เดินทางมาเกือบครึ่งทาง แม้ว่าจะเหนื่อยแค่ไหน พวกเขาก็ถูกหล่อหลอมเป็นหนึ่งเดียวแล้ว เชื่อเถอะค่ะว่าพวกเขาจะไม่มีวันทอดทิ้งกัน เพราะพวกเขารู้ดีว่ายังมีคนข้างหลังที่รอพวกเขาอยู่
เหนื่อยไหมคะฝึกมา
ก็ เตรียมครูเขาก็มีขั้นตอนในการฝึกครับผมก็คือปรับร่างกายของนักเรียน ทุกคนให้แบบเข้าสู่ สภาวะที่แบบรับได้ครับผมก็คือมีแผนฝึกการฝึกครับผม
อืม แล้วอย่างเงี้ยเราแบบเรามาอยู่ที่เนี่ยกี่เดือนแล้วอะคะ
มาอยู่ที่นี่ตั้งแต่หลักสูตรกปแล้วครับคือ3 เดือน แล้วก็มาปรับพื้นฐานนี่ เข้าสู่เดือนที่2ครับผม
มีท้อแท้หรืออยากกลับบ้านเปลี่ยนใจอะไรอย่างงี้ไหม
ก็ ไม่มีครับก็คือเราตั้งใจมาแล้วก็มีเป้าหมายที่จะกลับไป ปฏิบัติหน้าที่ครับ
มาฝึกแบบเนี้ยค่ะมีเหนื่อยมีท้อแท้หรือว่ามีคิดถึงบ้านบ้างไหมอะคะ
ก็มีบ้างอะค่ะ มันเป็นเรื่องธรรมดาค่ะ แต่ก็สู้ค่ะ
เราจะสู้ต่อไปไหวไหม
ไหวค่ะ พรุ่งนี้ก็เข้าป่าแล้วค่ะ
ก็ เคยเหนื่อยมากๆจับมือเพื่อนนะคะ แล้วก็ ให้กำลังใจกันค่ะบอกว่าสู้ๆทุกคนก็ไปด้วยกันค่ะ สู้มาด้วยกันค่ะ
เหนื่อยครับยาก แต่ว่าก็ บางครั้งก็คิดเสมือนว่าเป็นเกมเกมหนึ่งที่ว่า เรามา เล่นแบบนั้นครับก็ไม่ได้คิดอะไรมากแต่ว่ามันก็เหนื่อยอยู่พอสมควรครับ
ก็ถ้าถามจากใจจริงก็เหนื่อยค่ะ แต่ว่าก็สู้ได้กับเพื่อนๆทุกๆคนให้กำลังใจกันค่ะ ก็ผ่านไปแต่ละวัน ตั้งแต่เช้าตื่นขึ้นมา มันก็เหนื่อยนะคะ แต่พอหลังจาก ฝึกเสร็จในแต่ละวัน เราได้มาแชร์การมาคุยกันเกี่ยวกับการฝึก มันก็ทำให้เรามีกำลังใจขึ้น มันหายเหนื่อย มันก็พร้อมที่จะสู้ในวันพรุ่งนี้ใหม่ค่ะ
การคิดถึงบ้านไม่ทำให้พวกเขาย่อท้อ แต่กลับเป็นพลังใจให้พวกเขาฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆที่เกิดขึ้นในช่วงระหว่างการฝึก เพราะพวกเขาต่างคนต่างรู้ว่าพวกเขาอยู่ในโครงการครุทายาท นอกจากจะต้องตอบแทนคุณแผ่นดินแล้ว พวกเขาจะต้องทำทุกวินาทีให้มีค่า และมีความทรงจำที่สวยงาม เพื่อให้คุ้มค่ากับความฝันที่พวกเขาตามหา เพื่อที่จะไขว่คว้าให้ถึงจุดหมายปลายทางตามที่มุ่งหวังไว้ และจะไม่ทำให้พระมหากรุณาธิคุณที่มีต่อพวกเขาต้องระคายเคืองเบื้องพระยุคลบาทค่ะ
เราตั้งใจมาแล้วก็มีเป้าหมายที่จะกลับไป ปฏิบัติหน้าที่ครับ
อืม
รับใช้โครงการพระดำริอยู่แล้วครับ
เรามาอยู่จุดๆเนี้ยเรารู้สึกดีใจหรือเราภูมิใจหรือยังคะกับสิ่งที่เราทำ
ว่า ครับภูมิใจครับผมที่ได้ก็คือเรามองเป้าหมายไปที่เราตั้งไว้ครับผมที่ว่าเราจะกลับไปรับใช้โครงการพระดำริซึ่งตอนนี้ก็มา เกือบครึ่งทางแล้วครับ ก็ถือว่า ภูมิใจครับ
คิดเสมอว่าหนูเป็น ศิษย์เก่าตชดหนูต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุดค่ะเพื่อที่จะ กลับไปเป็นครูตชดที่ดีค่ะ แล้วอีกอย่างหนูก็ คิดเสมอว่าหนูต้องกลับไปตอบสนองโครงการสมเด็จพระเทพค่ะ ที่ให้พวกหนูมีวันนี้ได้ค่ะ
คือแต่เดิมผมคิดว่าการจะทดแทนพระคุณของแผ่นดินหรือว่าสมเด็จพระเทพท่านนั้น มีมากมายครับที่เราจะทำได้แต่ว่าวันนี้ผมมี โอกาสที่ได้มาเป็น ครูตชดหรือครูทายาทตรงนี้ ผมก็จะทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดแล้วก็ ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่แล้วก็สอนเด็ก ที่ด้อยโอกาสเหมือนที่ผมเคยเป็นมา แล้วก็ ส่วนไหนที่ผมจะตอบแทนคุณแผ่นดินได้หรือว่า ตอบแทนสมเด็จพระเทพท่านได้ผมจะทำให้เต็มที่ครับ
คือหนูเห็น ครูฝึกเป็นต้นแบบ ครูฝึก เขา รัก หน่วยครูฝึก ตั้งใจที่จะสอนพวกหนูให้เป็นตำรวจที่ดี หนูก็จะจดจำสิ่งที่ดีๆไปแล้วก็ นำไปปฏิบัติ แล้วก็จะทำให้ดีที่สุดค่ะทำให้มันสุดๆอะค่ะ
เพราะว่าอยากจะ หลักๆเลยนะคะ อยากจะตอบแทนบุญคุณพระองค์ท่านที่เปิดโอกาสให้ได้มีจนถึงทุกวันนี้ เพราะว่าถ้าวันนั้นไม่มีโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน อาจจะไม่มีหนูในวันนี้ค่ะ
ความภูมิใจเหรอคะก็ หนึ่งเลยได้ตอบแทน ถิ่นที่เราจากมาบ้านเกิดของเรา ไปตอบแทนพระคุณ ของ สมเด็จพระเทพท่านนะคะที่มอบโอกาสเราแล้วก็ภูมิใจที่วันหนึ่งเนี่ย ผู้หญิงอย่างเราเนี่ยก็สามารถที่จะมาฝึกในหลักสูตรที่ผู้ชายทำได้ผู้หญิงก็ทำได้แล้วก็ กลับไปสอนน้องๆ ไปให้ความรู้กับน้องๆ แล้วก็ เหมือนไปจุดประกายความฝันให้กับน้องๆอะค่ะว่า เขาก็สามารถที่จะเป็นเหมือนเราได้ค่ะ
ภาคภูมิใจครับที่ผมมาเป็นตำรวจตระเวนชายแดน แล้วก็ เป็นสิ่งที่ผมใฝ่ฝันมาตั้งแต่เด็กแล้วว่า ในเมื่อผมมาจากโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนครูที่สอนผมมาก็เป็นตำรวจตระเวนชายแดน ผมก็อยากจะ เป็นเหมือนพวก ครูเขาที่ว่าเป็นตำรวจตระเวนชายแดนเพื่อที่จะกลับไป พัฒนาเด็กๆตามแนวชายแดนครับ ถ้าพ่อกับแม่ดูอยู่นะครับผม อยากจะบอกว่า ผมได้มาถึงฝันแล้ว แล้วก็ การเป็นตำรวจตระเวนชายแดน มันคือสิ่งที่ผมใฝ่ฝันและก็ชอบที่จะทำและรักที่จะทำ ไม่ว่าจะทุกข์หรือจะสุขหรือจะลำบากแค่ไหนผมก็รักที่จะทำครับ
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประทานให้และการได้เกิดมาบนพื้นแผ่นดินไทย ไม่ว่าหนทางข้างหน้าจะเหน็ดเหนื่อยยากลำบากสักเท่าไหร่พวกเขาก็ไม่ย่อท้อเพราะแสงสว่างของความฝันของพวกเขานั้นมองเห็นอยู่ไม่ไกลจากพวกเขา และพวกเขาก็สามารถเอื้อมความฝันอันยิ่งใหญ่นั้นมาครอบครองได้ด้วยความภาคภูมิใจของตัวเอง
การถูกหล่อหลอมที่รวมมาเป็นหนึ่งเดียวและด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ทำให้เป็นแรงผลักดันที่ทำให้ครูตำรวจตระเวนชายแดนนั้นได้มีการเรียนรู้เพื่อที่จะนำไปพัฒนาบ้านเกิดของตัวเองครับ ถึงแม้ว่าจะเดินทางมาถึงครึ่งทางแล้วก็ตามครับ กลับมาพบกับรายการตำรวจอินดี้ได้ใหม่ในทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา บ่ายโมงครึ่ง ถึง บ่าย 2 โมงทางช่อง POLICETV แห่งนี้สำหรับวันนี้ผมและทีมงานทุกคนขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
ทำตามครับผมทำตามเป้าหมายแล้วก็ทำตามหน้าที่ให้เต็มที่
หนูคิดเสมอว่าหนูเป็น ศิษย์เก่าตชด.หนูต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุด
คือผมไม่มีคติหรืออะไรครับแต่ว่าผม จะบอกกับตัวเองเสมอว่า วันใดที่เจอปัญหาเราต้องต่อสู้ไม่ท้อถอยครับ
ทำทุกๆวันให้มัน เหมือนกับว่าเราจะไม่ได้กลับมาอีกแล้ว มันก็ต้องทำให้ดีที่สุดอะค่ะ
ทำวันนี้ให้ดีที่สุดค่ะ
คติประจำใจคือขออีกสักครั้ง ไม่ว่าเหนื่อยแค่ไหนผมขอทำอีกหนึ่งครั้ง
วันนี้ที่รอคอยครับ
ก็ ทำทุกวันให้เต็มที่ค่ะ แล้วพรุ่งนี้มันก็จะดีของมันเองค่ะ